การประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยเป็นอำนาจที่ประธานาธิบดีทำได้ ภายใต้รัฐธรรมนูญไม่เหมือนของไทยนะของไทยนี่คือฉีกรัฐธรรมนูญเลยสสที่กลับบ้านเลยของเขาไม่ใช่สสก็เป็นสสเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเป็นการที่ฝ่ายบริหารนั้นเห็นว่าประเทศอยู่ในภาวะฉุกเฉินหรือควบคุมในระบบปกติไม่ได้จึงประกาศกฎอัยการศึก นะครับแล้วก็สามารถยกเลิกได้เมื่อเหตุการณ์กลับสู่ ภาวะปกติฉะนั้น เมื่อคืนตอนสามทุ่มเนี่ยเวลาเกาหลีเนี่ยเขาเลือกเวลานั้นเพราะว่าให้มันอยู่ในตอนคืนพอเขาประกาศเสร็จปั๊บเนี่ยไม่เกินสองชั่วโมง สส ของพรรคฝ่ายค้านที่กุมเสียงส่วนใหญ่ใน ในรัฐสภาเนี่ย นะครับก็หนึ่งร้อยเก้าสิบคนจากสามร้อยคนเนี่ยเกินกว่ากึ่งหนึ่งก็โหวต โหวตให้ยกเลิก โหวตให้เป็นโมฆะซะไอ้ประกาศนี้ซึ่งก็ทำตามกฎหมายอีก ทางรัฐสภาก็มีสิทธิ์ที่จะทำได้